สวัสดีค่ะ พบกับพระเครื่องมั่งมี EP ที่ 63 ค่ะ วันนี้นะคะน้องมีพระบ้านราคาแบ่งปันนะคะ อยู่ที่รายการละ 200 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยต้องขอฝากช่องทางการติดต่อนะคะ พี่ๆนะ พระเครื่องมั่งมีนะคะ 0829798837 นะคะ นี่นะ พี่ๆสามารถแอดไลน์ผ่านเบอร์โทรเข้ามาได้เลยนะคะ นี่นะ ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะพี่ๆนะ เราไปเริ่มกันที่รายการที่ 1 กันเลยค่ะ รายการที่ 1 นะคะ นี่นะ รายการที่ 1 จะเป็นพระรอดนะคะพี่ๆนะ นี่นะน้องซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ เป็นพระรอดลำพูนนะพี่ๆนะ มาพร้อมกรอบสวยๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ นี่นะคะ ทุกรายการนะจ๊ะพี่ๆนะ100 200ทุกรายการนะคะพี่ๆนะ ต่อกันที่รายการที่ 2 ค่ะ เป็นพระขุนแผนนะจ๊ะพี่ๆเป็นขุนแผนนะเนื้อนี่นะพี่ๆนะลองพิจารณากันดูนะคะ เป็นพระขุนแผนนะ นี่นะคะ ด้านหลังน่าจะเป็นแปะแผ่นทองนะพี่ๆนะ นี่นะดูนะเป็นลง นี่นะจ๊ะ รายการที่ 2 นะจ๊ะพี่ๆนะ200 บาทนะจ๊ะทุกรายการเลยนะ ต่อกันที่รายการที่ 3 ค่ะ เป็นตะกรุดนะพี่ๆนะ ตะกรุดเป็นถักนะมี นี่นะเป็นถักๆนะ เป็น2ห่วงนะพี่ๆนะน้องไม่ทราบว่าที่ไหนนะพี่ๆนะลองพิจารณากันดูนะคะ ถ้าหากรูปภาพ หากในคลิปวิดีโอนะคะรูปภาพไม่ชัดเจนยังไงนะ สามารถ แอดไลน์เข้ามานะคะขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องได้เลยนะคะ นี่นะ ตอนที่รายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 นะคะเป็นแหวนสวยๆเลยนะจ๊ะแหวนของหลวงปู่โต๊ะนะจ๊ะพี่ๆนะ นี่นะคะสวยๆเลยนะพี่ๆเป็นลงยาสวยๆเลยนะจ๊ะนี่นะ พี่ๆชื่นชอบยังไงนะคะสามารถโทรเข้ามาจับจองกับน้องได้เลยนะคะต่อกันที่รายการที่ 5 ค่ะ เป็นเหรียญพ่อทวดนะพี่ๆนะหลวงพ่อทวดนะ ด้านหลังนะคะนี่นะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมนะพี่ๆนะ เป็นสองด้านนะคะ ด้านหนึ่งเป็นหลวงพ่อทวดนะ อีกด้านหนึ่งเป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆนะ ให้ไป2เหรียญเลยนะ เหรียญเงินเหรียญทองเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ ต่อกันที่รายการที่6จ้ะพี่ๆรายการที่6นะพี่ เป็น พระซุ้มนะ นี่นะ พระซุ้มจิกนะพี่ๆนะ พระซุ้มจิกวัดราชบูรณะนะจ๊ะพี่ๆนะ นี่นะจ๊ะด้านหลังนะพี่ๆ สวยๆเลยนะจ๊ะพี่ๆนะเลี่ยมมาอยู่ในกรอบโลหะนะพี่ๆนะ เนี่ยนะ ไปพร้อมกับกรอบโลหะเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ ต่อกันที่รายการที่7นะจ๊ะพี่ๆนะ รายการที่7นะคะ เป็นหลวงพ่อสดนะพี่ๆหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะคะ นี่นะ ด้านหลังนะคะ ดูสวยเลยนะจ๊ะพี่นะ กรอบเป็นกรอบโลหะนะลงยานะจ๊ะพี่นะนี่นะ นี่นะคะ ลองพิจารณากันดูนะ ถ้าชื่นชอบยังไงนะคะ ทุกรายการนะคะพี่ๆนะ200 บาทส่งฟรีนะ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะพี่ๆนะ ต่อกันที่รายการที่8จ้ะพี่รายการที่8นะ เป็นสมเด็จขาโต๊ะนะพี่ๆนะ สมเด็จขาโต๊ะของหลวงปู่โต๊ะนะพี่ๆนี่นะคะ ด้านหลังนะคะ นี่นะ สวยๆเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ ดูนะ ต่อกันที่รายการที่9เลยจ้ะพี่ๆนะ รายการที่9เป็นหลวงปู่เอี่ยมนะพี่ๆนะ นี่นะคะ นี่นะคะ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะพี่ๆนะ เป็นเหรียญ100 ปีหลวงปู่เอี่ยมนะจ๊ะพี่ๆนะ เป็น สี่เหลี่ยมหน้าจั่วอย่างนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆนะ ถ้าชื่นชอบยังไงนะคะ สามารถ โทรเข้ามาจับจองกับน้องได้เลยนะจ๊ะ ต่อกันที่รายการที่10ค่ะพี่ๆรายการที่10เป็น พระสมเด็จนะพี่ๆนะ สมเด็จวัดระฆังนะคะนี่นะ ดูเก่าๆเลยนะพี่ๆนะ ดูเนื้อนะคะพี่ๆนะ ดูเก่าเลยนะจ๊ะพี่ๆนะถ้าชื่นชอบยังไงนะคะสามารถโทรเข้ามาจับจองกับน้องได้เลยนะจ๊ะ เรามาต่อกันที่รายการที่11ค่ะพี่ๆรายการที่11นะคะ เนี่ยนะพี่ๆนะ รายการที่11นะพี่ๆเป็น อันนี้เป็นผ้ายันนะพี่ๆนะ นี่เป็นเหรียญนะพี่ๆเหรียญนะ เป็นเหรียญของหลวงปู่สุขนะพี่ๆนะหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะพี่ๆนะนี่นะคะ ไปอย่างนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆนะนี่น้องให้ดูนะ ใส่อยู่ในกรอบนะพี่ ในกรอบพลาสติกนะจ๊ะพี่ๆนะนี่นะ นี่นะคะ ค่ะจบกันไปแล้วนะกับรายการที่11นะจ๊ะพี่ๆนะต่อกันที่รายการที่12จ้ะพี่ๆรายการที่12เป็นพระยอดขุนพลนะคะพี่ๆนะ นี่นะดู ดูสวยดูเก่าดูสวยนะจ๊ะพี่ๆนะนี่นะ ด้านหลังนะคะเป็นเนื้อดินนะพี่ๆนะ นี่นะคะ สวยๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆนะเรียมมาอยู่ ในกรอบนะจ๊ะนี่นะให้ไปพร้อมกรอบเลยนะพี่ๆนะ ทุกรายการนะคะพี่ๆนะ200 บาทส่งฟรีนะคะส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะ ต่อกันที่รายการที่13ค่ะเป็น เหรียญหลวงพ่อไปนะพี่ๆนะดูเก่าๆเลยนะ นี่นะคะ ดูเก่าๆสวยๆเลยนะจ๊ะนะ ด้านหลังนะคะพี่ๆนะ เลี่ยมอยู่ในกรอบสวยๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ นี่นะคะ ต่อกันที่รายการที่14จ้ะพี่ๆนะ14เป็นหลวงพ่อปานนะพี่ๆนะหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะ ขี่ไก่หางพวงนะพี่ๆนะนี่นะ เลี่ยมอยู่ในกรอบพลาสติกนะจ๊ะพี่ๆนะ นี่นะคะด้านหลังนะ นี่นะจ๊ะสวยๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆนะถูกใจรายการไหนนะจดหมายเลขรายการไว้นะจ๊ะพี่ๆนะแล้วก็โทรเข้ามาแจ้งน้องได้เลยปิดก่อนได้ก่อนนะจ๊ะพี่ๆนะปิดก่อนได้ก่อนนะต่อกันที่รายการที่15จ้ะ รายการที่15เป็นพระขุนแผนนะพี่ๆนะพระขุนแผนนะ นี่นะคะ ชื่นชอบถูกใจยังไงนะคะสามารถโทรเข้ามาจับจองกับน้องได้เลยนะจ๊ะ นี่นะคะพระขุนแผนนะ ต่อกันที่รายการที่ 16นะจ๊ะพี่ๆนะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะพี่ๆนะ เป็น เนื้อเงินนะพี่นะเงินนะ นี่นะจ๊ะ ด้านหลังนะคะพี่ๆนะลองพิจารณาดูนะหากชอบชื่นชอบถูกใจยังไงนะคะ โทรเข้ามาจับจองกับน้องได้เลยนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ ดูเก่าๆนะพี่ๆนะ ต่อกันที่รายการที่17นะจ๊ะพี่ๆนะ17นะ17เป็น เหรียญฉลองพุทธนะพี่ๆนะ เป็นเหรียญฉลองพุทธนะ นี่นะคะให้ไปพร้อมกรอบเลยนะ น้องมีตลับให้นะให้ไปพร้อมตลับเลยนะจ๊ะ ด้านหลังนะคะ นี่นะคะด้านหน้านะ สวยๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ ต่อกันที่รายการที่18จ้ะพี่ๆ18เป็นหลวงพ่ออีนะพี่ๆนะ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะนี่นะ ดูเก่าดูสวยเลยนะจ๊ะพี่นะ นี่นะจ๊ะของ รายการที่18นะจ๊ะพี่ๆนะต่อกันที่รายการที่19ค่ะรายการที่19เป็น นี่นะคะ เป็นหลวงปู่โตนะพี่ๆนะ หลวงปู่โตนะคะ เหมือนจะเป็นทรงเตารีดนะพี่ๆนะหลวงปู่โตนะคะด้านหลังจะเป็นยันนะพี่ๆนะ หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีนะคะพี่ๆนะเรียมมาอยู่ในกรอบนะจ๊ะกรอบพลาสติกเลยนะสวยๆเลยนะจ๊ะพี่ๆนะพร้อมห้อยนะพร้อมห้อยคอเลยนะจ๊ะ ต่อกันที่รายการที่20จ้ะพี่ๆรายการที่20เราเป็น น้ำเต้าดูดซับนะพี่ๆนะ เรียกซับดูดซับนะพี่ๆนะนี่นะ ของวัดปากน้ำนะจ๊ะพี่ๆนี่นะคะ นี่นะคะ ชอบถูกใจยังไงนะพี่ๆนะสามารถโทรเข้ามาจับจองกับน้องได้เลยนะคะนะ นี่นะคะ ต่อกันที่รายการที่31จ้ะพี่ๆ21ค่ะขออภัยนะคะพี่ๆนะ21ค่ะพี่ๆ จะเป็น พระกุเหนือชินนะพี่ๆนะน้องไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะพี่ๆนะแต่เป็นดูเก่าดูสวยนะจ๊ะพี่ๆนะ นี่นะจะแบบ เป็นแบบ หุ้มด้วยกรอบไม้นะจ๊ะพี่ๆนะ นี่นะ เป็นไม้นะจ๊ะพี่ๆนะ เป็นกุเนื้อทินเก่าๆเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ หากน้องพูดผิดพลาดยังไงเนี่ยน้องต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะพี่ๆนะ น้องต้องขออภัยด้วยนะคะ ต่อกันที่รายการที่22จ้ะพี่ๆ22เป็นพระผงสุพรรณนะคะพี่ๆนะเรียมมาอยู่ในกรอบสวยๆเลยนะจ๊ะ นี่นะ ด้านหลังนะคะ เรียมมาอยู่ในกรอบสวยๆเลยนะ ดูเก่าๆสวยๆเลยนะจ๊ะพี่นะ ชื่นชอบถูกใจยังไงนะจดหมายเลข จดจำหมายเลขรายการนะคะพี่นะแล้วโทรเข้ามาจับจองกับน้องได้เลยนะ ปิดก่อนได้ก่อนนะพี่ๆนะ น้องไม่รับจองนานนะ น้องไม่รับจองนานนะคะ ต่อกันที่รายการที่23นะจ๊ะพี่ๆนะ เป็นพระขุนแผนจ้ะพี่ๆ23เป็นพระขุนแผนนะ น้องซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ นี่นะจ๊ะพี่ๆนะ สวยๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ ชอบถูกใจยังไงเนี่ยสามารถโทรเข้ามาจับจองกับน้องได้เลยนะ ด้านหลังนะพี่ๆนะ นี่นะคะ จะเป็นเขียนยันนะ จะเป็นยันด้านหลังนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ ถูกใจยังไงโทรมาจับจองกับน้องได้เลยนะจ๊ะ ต่อกันที่รายการที่24นะจ๊ะพี่ๆนะ เป็นเหรียญพ่อหลวงนะพี่ๆนะ พ่อหลวงร9ของเรานะจ๊ะพี่ๆนะ นี่นะจ๊ะเป็นเหรียญร9ของเรานะจ๊ะพี่ๆนะ ด้านหลังนะคะพี่ๆ จะฝังอะไรเนี่ยน้องไม่แน่ใจนะพี่ๆลองพิจารณาดูนะ นี่นะคะ ลองดูนะคะ เป็นเหรียญพ่อหลวงนะพี่ๆนะ เหรียญพ่อหลวงร9นะจ๊ะ ต่อกันที่รายการที่25จ้ะพี่ๆ25เป็นหลวงปู่สุขนะพี่ๆนะ นี่นะคะ25เป็นหลวงปู่สุขนะคะ ดูเก่าๆเลยนะ ดูเก่าเลยนะ ต้องขออภัยนะคะพี่ๆหลวงปู่โตะนะจ๊ะพี่ๆนะ หลวงปู่โตะนะคะ น้องต้องขออภัยนะคะที่แจ้ง ชื่อผิดนะคะพี่ๆนะ หลวงปู่โตะนะคะพี่ๆนะ น้องให้ไปพร้อมกล่องตลับเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ เนื้อดูเก่านะพี่ๆ เนื้อดูเก่านะคะ นี่นะ ต่อกันที่รายการที่26จ้ะพี่ๆ26นะ นี่นะน้องให้ไปพร้อมกับกล่องตลับด้วยนะเป็นกล่องเล็กๆนะคะพี่ๆนะ อันนี้เป็น26นะพี่ๆเป็น หลวงพ่อสดนะพี่ๆนะหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะจ๊ะพี่ๆเดี๋ยวน้อง กล้องไม่โฟกัสยังไงนะคะอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมเนี่ยสามารถโทร ทักไลน์มาหาน้องได้เลยนะจ๊ะพี่ๆนะ อันนี้ของหลวงพ่อสดนะจ๊ะพี่ๆนะไปมีรูปถ่ายให้ด้วยนะพี่ๆด้านหลังนะคะจะให้ดูด้านหลังนะดูเก่าเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ ดูเก่าเลยนะ นี่นะคะแล้วก็มีน้องให้ไปพร้อมกับรูปถ่ายด้วยนะจ๊ะพี่ๆนะ นี่นะคะ ไปพร้อมกับเป็นตลับเล็กๆนะจ๊ะพี่ๆนะ ชอบถูกใจยังไงนะคะรายการละ200 บาทนะพี่ๆนะ200 บาททุกรายการเลยนะจ๊ะ ต่อกันที่รายการที่27ค่ะพี่ๆ27นะ ต้องขอบ เดี๋ยวน้องให้ดูใกล้ๆนะเป็น หลวงปู่เขียวนะจ๊ะพี่ๆเป็นหลวงปู่เขียวนะเป็นเหรียญรุ่นแรกเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ นี่นะจ๊ะพี่ๆนะวัดหลงมนนะพี่ๆนะวัดหลงมนนะจ๊ะหลวงปู่เขียวนะจ๊ะพี่ๆรายการที่27ค่ะ27นะคะดูเก่าๆเลยนะเป็นเนื้อแดงกะไหล่ทองนะพี่ๆนะเนื้อแดงกะไหล่ทองนะ เลี่ยมไปอยู่ในกรอบโลหะนะพี่ๆนะ กรอบสวยๆเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ เนี่ยนะต่อกันที่รายการที่28จ้ะพี่28เราจะเป็นเสือนะพี่ๆนะน้องไม่ทราบว่าที่ไหนนะพี่ๆนะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะน้องไม่ทราบเหมือนกันนะว่าของ เกจิอาจารย์ท่านใดนะพี่ๆนะ นี่นะคะ ชื่นชอบยังไงเนี่ยสามารถโทรเข้ามาจับจองกับน้องได้เลยนะคะ หากน้องแจ้งชื่อหรือ พูดผิดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆนะ ต่อกันที่รายการที่29จ้ะพี่ๆ29เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะพี่นะดูเก่าเลยนะพี่ๆดูเก่าเลยนะด้านหลังนะคะพี่ๆนะ ข้างๆเนี่ยก็จะเป็นแบบใส่กรอบเลี่ยมพลาสติกนะคะพี่ๆนะ นี่นะด้านข้างก็จะเป็นใส่กรอบเลี่ยมพลาสติกนะจ๊ะพี่ๆนะ ต่อกันที่รายการที่30จ้ะ รายการที่30นะพี่ๆนะ ชัดไหมไม่ชัดเนาะ เดี๋ยวน้องให้ดูนะคะพี่ๆนะ เป็นกำไรท้าวเวสสุวรรณนะพี่ๆนะ เป็นกำไรท้าวเวสสุวรรณนะคะนี่นะ ให้ดูนะคะพี่ๆนะ กำไรนะจ๊ะนี่นะ ตรงนี้จะเป็นแบบ เป็นท้าวเวสนะพี่ๆนะ ชอบถูกใจยังไงเนี่ยสามารถจับจองได้เลยนะจ๊ะนะ โทรเข้ามาจับจองได้เลยนะจ๊ะหากกล้องไม่โฟกัสยังไงเนี่ยพี่ๆอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมเนี่ย แอดไลน์ผ่านเบอร์โทรนะคะ สอบถามได้เลยนะจ๊ะ ตอนที่รายการที่31จ้ะพี่31เป็นพระกริ่งนะพี่ๆนะเป็นพระกริ่งนะ เป็นอันนี้เป็นกริ่งของหลวงปู่ทิมนะพี่ๆนะ นี่นะคะใต้ฐานนะจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะของหลวงปู่ทิมนะจ๊ะพี่ๆนะ น้องให้ นี่นะจ๊ะพี่ๆนะ ลองพิจารณากันดูนะหากชื่นชอบยังไงนะคะทุกรายการนะคะพี่ๆนะ200 บาทส่งฟรีนะจ๊ะพี่ๆนะ200 บาทส่งฟรี ปิดก่อนได้ก่อนนะจ๊ะไม่ดราม่ากันนะต่อกันที่รายการที่32จ้ะพี่ๆรายการที่32นะจ๊ะ เป็น งั่งตาแดงสามตานะพี่ๆเป็นมหาเสน่ห์เลยนะ มหาเสน่ห์โชคลาภเลยนะพี่ๆนะเป็นเนื้อทองนะคะ เนื้อทองเหลืองนะพี่ๆนะ นี่นะเป็นงั่งสามตานะพี่ๆนะงั่งตาแดงสามตานะพี่ๆค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ นี่นะคะลองพิจารณาดูนะ ชื่นชอบถูกใจยังไงเนี่ยสามารถโทรเข้ามาจับจองกับน้องได้เลยนะ ช่วยในเรื่องโชคลาภมหาเสน่ห์นะพี่ๆนะ ต่อกันที่รายการที่33จ้ะพี่ๆ33เป็นหลวงปู่เอี่ยมนะคะ33เป็นหลวงปู่เอี่ยม นี่นะจ๊ะพี่ๆนะเป็น สี่เหลี่ยมหน้าจั่วนะพี่ๆนะ เป็นกระไหลทองนะพี่ๆนะกระไหลทองนะจ๊ะ หากน้องพูดผิดพลาดยังไงน้องต้องขออภัยด้วยนะ ต่อกันที่รายการที่34จ้ะพี่ๆเป็น พระขุนแผนนะพี่นะพระขุนแผนนะแล้วก็ หุ้มห่อด้วย เชือกลวดนะพี่ๆนะลวดถักนะพี่ๆนะ เป็นถักลวดหุ้มไว้อยู่นะจ๊ะนั่นนะ นี่นะแล้วก็ใส่อยู่ในกรอบเรียมอยู่ในกรอบพลาสติกสวยๆกันเลยนะจ๊ะพี่นะ นี่นะคะนี่นะเป็นแบบถักลวดนะพี่นะ ดูสวยเลยนะจ๊ะพี่นะหากชื่นชอบยังไงเนี่ยสามารถโทรเข้ามาจับจองได้นะจ๊ะ200 บาททุกรายการเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ ต่อกันที่รายการที่25จ้ะ เป็นพระมเหสวนนะพี่ๆนะ นี่นะดูเก่าๆเลยนะพี่ๆนะ สวยๆเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ นี่นะเอาไปเลี่ยมใส่กรอบใส่ห้อยคอโอ้โหสวยๆมากสวยมากเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ ดูเก่าดูสวยเลยนะจ๊ะต่อกันที่รายการที่26จ้ะ36จ้ะพี่ๆเป็นนางพญานะพี่ๆนะ นางพญาวัดนางพญานะพี่ๆ นี่นะจ๊ะ เป็นเนื้อดินเป็นเนื้อดินนะพี่ๆนะเป็นเนื้อดินนะคะเก่าๆเลยนะ เลี่ยมอยู่ในกรอบพลาสติกนะคะพี่ๆนะต่อกันที่รายการที่27จ้ะ37จ้ะพี่ๆ37เป็นปิดตา ปิดตาหลวงปู่ไข่นะพี่ๆนะปิดตาหลวงปู่ไข่นะ หากน้องพูดผิดยังไงน้องต้องขออภัยด้วยนะพี่ๆนะนี่นะแล้วพี่ๆลองพิจารณากันดูนะ ชื่นชอบถูกใจยังไงนี่ก็ โทรเข้ามาจับจองได้เลยนะจ๊ะลองพิจารณากันก่อนนะ นี่นะคะเลี่ยมอยู่ในกรอบนะ ในกรอบ เป็นกรอบกระไหลนะกระไหลเงินนะพี่ๆนะ สวยๆกันเลยนะจ๊ะ ต่อกันที่รายการที่38จ้ะพี่ๆ38เป็นปิดตาจัมโบ้นะพี่ๆนะ ปิดตาจัมโบ้นะคะของหลวงปู่โตะนะพี่ๆนี่นะคะ นี่นะคะเลี่ยมอยู่ในกรอบสวยๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆนะต่อกันที่รายการที่39จ้ะ39เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะดูเก่าดูสวยเลยนะจ๊ะพี่ๆนะนี่นะน้องซูมให้ดูใกล้ๆกันเลยนะจ๊ะ ดูเก่าดูสวยเลยนะจ๊ะพี่ๆนะนี่นะ เป็น เนื้อแดงนะพี่ๆนะเนื้อแดงกระไหลทองนะ พี่ๆลองพิจารณาดูนะหากน้องพูดผิดพลาดยังไงน้องต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะพี่ๆนะต่อกันที่รายการที่40จ้ะพี่ๆ40จะเป็นหลวงปู่เผือกนะพี่ๆนะหลวงปู่เผือกขุดสะเล็กวัดกิ่งแก้วนะพี่ๆนะ หลวงปู่เผือกนะพี่ๆนะด้านหลังนะจ๊ะ จะแบบ นี่นะจะมีรอยแตกๆหน่อยๆนะ เป็นร่องรอยความเก่านะพี่ๆนะ เรียมอยู่ในกรอบสวยๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆ ต่อกันที่รายการที่41จ้ะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะพี่ๆนะ ด้านหลังนะคะพี่ๆ ตอนที่รายการที่42จ้ะ42นะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะพี่ๆนะดูเก่าเลยนะ ออกสีเป็นออกสีแดงๆนะพี่นะออกสีแดงเป็นเนื้อแดงกระไหลทองนะพี่ๆนะ นี่นะคะ พี่ๆลองพิจารณาดูนะหากน้องพูดผิดยังไงน้องต้องขออภัยด้วยนะพี่ๆทุกรายการนะคะพี่ๆนะ200 บาทส่งฟรีนะคะพี่ๆนะ200 บาทส่งฟรีนะคะ ปิดก่อนได้ก่อนนะคะพี่ๆนะปิดก่อนได้ก่อนนะ ต่อกันที่รายการที่43ค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่โตะนะคะพี่ๆนะเป็นลงยานะเนี่ย สวยๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ หลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพีนะจ๊ะพี่ๆนะ เลี่ยมไปให้พร้อมกรอบเลยนะพี่ๆนะ พร้อมห้อยคอเลยนะจ๊ะพี่ๆนะนี่นะ ลงยาสีสวยๆกันเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ ต่อกันที่รายการที่44จ้ะพี่44เป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะจ๊ะพี่ๆนะหลวงปู่เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะพี่นะ นี่นะคะ เราไปต่อกันที่รายการที่45ค่ะ45เป็นสมเด็จนะพี่ๆนะ พี่ๆต้องการรูปภาพเพิ่มเติมยังไงนะคะ ก็ แอดไลน์เข้ามานะคะพี่ๆนะขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องได้เลยนะ นี่นะคะพี่ๆนะดูเก่านะดูเก่า ดูเก่าดูสวยเลยนะจ๊ะพี่ๆนะเลี่ยมอยู่ในกรอบพลาสติกเลยนะจ๊ะพี่ๆนะ ไม่ต้องเสียเวลาไปเลี่ยมเองเลยนะพี่ๆนะให้น้องให้ไปพร้อมกรอบเลยนะ ต่อกันที่รายการที่46จ้ะพี่ๆ46เป็น หลวงพ่อเพชรนะวัดท่าหลวงนะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะพี่ๆนะ นี่นะคะด้านหลังนะดูเก่าดูเก่าๆเลยนะพี่ๆนะลอง ดูสวยนะพี่ๆนะดูสวยนะ นี่นะคะชอบแบบ เก่าๆนี่จัดไปได้เลยนะจ๊ะพี่ๆนะ ตอนที่ รายการที่47จ้ะพี่ๆ47เป็น จิ้งจกมหาเสน่ห์นะพี่ๆนะ จิ้งจกมหาเสน่ห์หลวงปู่ไหนนะพี่ๆนี่นะคะ นี่นะคะเป็นมหาเสน่ห์นะพี่ๆนะเป็นจิ้งจกนะ ตอนที่รายการที่48จ้ะพี่ๆนะตอนที่รายการที่48นะจ๊ะเป็นกิ่งปาวเรศนะพี่ๆนะกิ่งปาวเรศนะคะนี่นะ ได้ฐานนะจ๊ะพี่ๆนะ ต่อกันที่รายการที่49จ้ะพี่ๆอันนี้จะเป็นกำไรหยกนะพี่นะกำไรหยกนะ นี่นะคะ ให้ดูกันนะ ชื่นชอบถูกใจยังไงเนี่ยสามารถโทรเข้ามาจับจองกันได้เลยนะพี่ๆนะ นี่นะคะเป็นกำไรหยกนะ สวยๆกันเลยนะพี่ๆนะ ต่อกันที่รายการที่50ค่ะรายการสุดท้ายนะพี่ๆนะ รายการที่50รายการสุดท้ายนะเป็นเบี้ยแก้นะคะพี่ๆนะ น้องให้ไปพร้อมกับสร้อยห้อย สร้อยห้อยเลยนะแล้วพี่ๆนะนี่นะ นี่นะจ๊ะนี่นะ พร้อมห้อยคอเลยนะพี่ๆนะน้องให้พร้อมสร้อยไปด้วยเลยนะ เป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆนะนี่นะจ๊ะเป็นสร้อยถักนะพี่ๆสร้อยถักนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ ทุกรายการนะคะพี่ๆนะ200 บาททุกรายการเลยนะหากชอบถูกใจยังไงเนี่ยสามารถโทรเข้ามาจับจองกับน้องได้เลยหรือพี่ๆอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมเนี่ยสามารถแอดไลน์ผ่านเบอร์โทรเข้ามาได้เลยนะก่อนอื่นเลยก่อนจากไปเนี่ยก่อนจบคลิปน้องต้องขอฝาก ช่องทางการติดต่ออีกครั้งหนึ่งนะคะพี่ๆนะ 0829798837 นะพี่ๆนะ ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะเพื่อไม่ให้พลาด EP ต่อๆไปของเรานะสำหรับ วันนี้นะคะ EP ที่ 63 เนี่ยก็จบไปแล้วนะคะเราพบกันใหม่ใน EP หน้านะ สวัสดีค่ะ